อ่าสวัสดีครับนักเรียนนักศึกษา ของปีสามในส่วนของปีสามเนาะวันนี้นะครับสวัสดีวันที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ในส่วนของวันนี้เรา ขึ้นหน่วยที่สองนะครับ เพราะว่าในส่วนหน่วยเรียนแรกในเรื่องพื้นฐานทางกลศาสตร์เราก็เรียนมาแล้วนะครับหน่วยที่สองเป็นอะไรครูยังไม่บอกนะครับแต่ให้เราดู ภาพหน้ากระดานนี้ก่อนนะครับ เราคิดว่า รถยนต์เนี่ย มันกำลังทำอะไรอยู่ครับมันวิ่งอยู่ไหม อ่าวิ่งอยู่นะครับมันกำลังเคลื่อนที่อยู่นั่นเอง แล้วเราคิดว่ามันเคลื่อนที่ไปทางด้านไหนครับ จากจุด A ไปจุด B ถูกต้องไหม เป็นการเคลื่อนที่ในแนว แนวราบนะครับ เป็นการเคลื่อนที่ในแนวราบ หรือการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงนั่นเองนะครับตัวเดียวกันนะครับการเคลื่อนที่นี้ก็จะมีประมาณ สามถึงสี่ อย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ในแนวราบแนว ดิ่งนะครับ แนวดิ่งนี้ก็จะมีค่า G ที่เป็นค่าแรงโน้มถ่วงของโลกเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็เป็นการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทนะครับแบบ ครึ่งวงกลมนะครับมันเราเตะลูกฟุตบอลไปอย่างเงี้ย และอีกอันหนึ่งก็คือการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับแบบวงกลม แต่วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงก่อนนะครับ ซึ่งในบทเรียนนี้นะครับ ในทางปริมาณทางฟิสิกส์นะครับทางฟิสิกส์ทางกลศาสตร์ของ ปีสามเราเนี่ยครับ ก็จะมีอยู่ห้าตัวหลักๆนะครับเราเรียกว่าปริมาณ ทาง ฟิสิกส์นะครับ ไม่รู้ว่าครูเขียนถูกหรือเปล่านะ ไม่น่าถูก แต่ก็ค่อยไปดูเอานะครับครูไม่ได้เขียนถูก ปริมาณทางฟิสิกส์ก็จะแบ่งออกเป็นสองหมวดหมู่นะครับก็คือปริมาณที่เป็นสเกลาร์และปริมาณที่เป็นเวกเตอร์นะครับในส่วนของปริมาณที่เป็นเวกเตอร์นั้นนะครับก็จะมีอยู่สามตัวหลักๆนะครับ ก็จะเป็นการกระจับนะครับ อัตราเร็วนะครับ แล้วก็ ในส่วนของความเร่งนะครับ ที่เป็นเวกเตอร์นะ ที่เป็นเวกเตอร์นะครับ ส่วนตัวที่เป็นปริมาณสเกลาร์นะครับก็จะมีระยะทางนะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ ความเร็ว ความเร็วในที่นี้ นะครับ ก็มีแค่สองอย่างนะครับ มันจะเป็นความเร็วต้นหรือความเร็วปลายก็ แล้วแต่อีกเรื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันแต่ตัวนี้ มันไม่ได้สำคัญเท่าไหร่นะครับคือมันไม่ไม่ไม่ได้พลิกขนาดนั้น สิ่งที่เราต้องจำก็คือ สิ่งต่อไปนี้ นะครับ จะเป็น หน่วยของมันนะครับซึ่งถ้าเป็นการกระจับนะครับหน่วยก็จะเป็นเมตรเหมือนกัน หน่วยก็จะเป็นเมตรนะครับเบื้องต้นเบื้องต้นนะครับอาจจะเป็นมิลลิเมตรก็ได้นะครับเป็นหน่วย เอส ไอ ทาง ฝั่งที่ยุโรปเขาใช้กัน เป็นเมตรเป็นมิลลิเมตรเป็นเซนติเมตรก็ได้นะครับ อัตราเร็วนี่มีหน่วยเป็น เมตรต่อวินาทีนะครับ อันนี้อัตราเร็วนี่ความเร็วพูดผิดนะครับ หน่วยเหมือนกันนะครับส่วนความเร่งหน่วยจะ แตกต่างจากเพื่อนหน่อยนะครับก็คือเมตรต่อวินาทีกำลังสอง อ่าถ้าเราเสร็จแล้วนะครับครูก็ขออนุญาตลบนะ ลบลบนะ ก่อนอื่นเลยครูแนะนำลืมลืมแนะนำการบอกตำแหน่งของวัตถุนะครับการบอกตำแหน่งของวัตถุวันนั้นรีบไปหน่อย รีบไปหน่อย การบอกตำแหน่งถ้าตำแหน่งนี้เป็นศูนย์นะครับ ฝั่งนี้เป็นยี่สิบสี่สิบหกสิบแล้วกัน ฝั่งนี้เป็นยี่สิบ สี่สิบ หกสิบนะครับฝั่งนี้เป็นลบ การบอกตำแหน่งของวัตถุเอาง่ายๆฝั่ง ซ้ายเป็นลบซ้ายมือเราเราหันเข้า หน้ากระดาน ฝั่งขวาจะเป็นบวกนะครับการบอกตำแหน่ง ส่วนมากตำแหน่งที่จะเป็นลบ จะเป็นเรื่องของการเบรกซะมากกว่านะครับอันนี้เป็นเทคนิค เล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อมีข้อสอบ จริงๆก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากนะครับ ในเรื่องของการเคลื่อนที่มันจะสำคัญตรงที่ สูตรนะครับซึ่ง การเคลื่อนที่ก็จะมีในรูปแบบสองลักษณะนะครับที่ที่ไม่มีความเร่งเข้ามาเกี่ยวข้องนะ หนึ่ง ไม่มี ความเร่ง เข้ามาเกี่ยว เอาแบบง่ายๆเลยนะครับไม่มีความเร่งเข้ามาเกี่ยวข้อง สมการที่ได้จากก็จะได้จาก v เท่ากับ s ส่วน t หรือ ถ้าหาระยะทางก็ต้องเอาระยะทางไว้ทางด้านซ้ายมือนะครับไว้ทางด้านซ้ายของเท่ากับ s เท่ากับ v คูณ t แบบนี้ ก็ได้เหมือนกันนะครับ เป็น สองสมการนี้ หลักๆที่เขาใช้กันนะครับไม่ว่าจะเป็น ข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยหรือว่าจะเป็นข้อสอบ ปลายภาคกลางภาคก็ประมาณนี้นะครับส่วนในกรณีที่มีความเร่ง ตัวที่สองนะครับตัวที่มีความเร่งเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็คือ มี ความ เร่งเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับก็คือ v เท่ากับ u บวก at ต่อมานะครับตัวที่สองก็จะเป็น s เท่ากับ u บวก v ส่วนสอง คูณ t ตัวที่สาม s เท่ากับ u t บวกเศษหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง ตัวที่สี่นะครับก็จะเป็น s เท่ากับ vt ตัวนี้เป็นลบนะครับหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวกสอง as นะครับ อ้าวเมื่อเราเข้าใจทั้ง ห้าสูตรแล้วนะครับรวมไปถึงเจ็ดสูตรรวมไปถึงที่ไม่มีความเร่งเข้ามาเกี่ยวข้องครูขออนุญาตยกตัวอย่างสักหนึ่งข้อเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ หนึ่ง รถยนต์ คันหนึ่ง เคลื่อนที่ ไป ในแนว เส้นตรง ด้วย ความเร็วต้น สิบ สิบเมตรต่อวินาทีแล้วกันนะครับ มีความเร่ง สี่ เมตรต่อวินาทีกำลังสองความเร่งหน่วยจะไม่เหมือนเพื่อนนะครับมีกำลังสองด้วย เมื่อ เวลา ผ่านไป สิบวินาทีนะครับ S วัตถุจะเคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่าใดอันนี้ระยะทาง กูต้องรีบนะครับเพราะว่าแบตจะหมดระยะทางเท่าใด อ่าเอามาดูเลยนะครับอะไรคือความเร็วต้นอะไรคือความเร็วปลายนะครับความเร็วต้นของเรานั้นก็คือ u นะครับ u เท่ากับสิบ ความเร่ง a เท่ากับสี่ ที่เวลา time เท่ากับสิบ เขาถามหา s ก็คือระยะทางเราดูสมการนะครับโจทย์ให้มาสามอย่างและถามหาหนึ่งอย่าง ไม่มีตัวแปรใดในสมการให้เอาสูตรนั้นมานะครับไม่มีอะไรครับในในสูตรนี้เพราะว่าตัวนี้มีความเร่งเข้ามาเกี่ยวข้อง อ่า S มี T มีไม่มี ไม่มี V อ่าใช่ครับไม่มี V ให้ใช้สูตรแรก อ้าวไม่ใช่นะครับ สูตรแรกมี V สูตรที่สามไม่มี V ให้เรา เอาสูตรที่สามมานะครับจาก อันนี้วิธีทำแล้วนะครับสมการ F เท่ากับ ut บวกเศษหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง นะครับ แล้วเราก็แทนค่าเลยนะครับ ไปแบบเร็วนะครับแบบจะหมดแบบจะหมด แทนค่าเขาให้หาระยะทางถูกต้องไม่ต้องยาก u เท่ากับเท่าไหร่ u เท่ากับสิบนะครับคูณกับ t ก็คือ สิบเหมือนกัน เวลาสิบนะครับบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสองลอกมาเลย a เท่ากับเท่าไหร่ความเร่งเท่ากับสี่ ยก อ่าสี่คูณ t นะครับ t ก็คือสิบยกกำลัง สองตัวไหนตัดกันได้ตัดเลยนะครับตัดตัด เหลือหนึ่งอ่าทีนี้ก็คูณมา s เท่ากับ หนึ่งร้อยนะครับบวกด้วยอันนี้หนึ่งไม่ต้องเขียนมานะครับบวกด้วยหนึ่งร้อย เพราะตัวนี้ยกกำลัง จากนั้นก็ตอบ s เท่ากับสองร้อยเมตร โอเคครับขอบคุณครับ